สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพาไปเดินตลาดนัดคลองถมนะคะ FC ว่ามีอะไรกินมั่งนะคะ เดินไปนู่นเดินไปไกลอยู่นะ เพราะว่าถ้ายายไปข้างหน้าอีก มันจะไปยูเทิร์นไกลยายก็เลยจอดรถตรงนี้เดินเอา ไปคลองถมกันจ้า ไปหาอะไรกินตลาดนัดคลองถมนะคะ FC มาดูนะว่ายายจะได้อะไร ปากบ่แดงเลยมื้อนี้ <laughs> ปากซีดปากเสี้ยวเทนอมื้อนี้ <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงไลค์ค่ะว่า อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ พาไปเดินตลาดนัดคลองถมจ้าศีขรภูมินะคะ โอ้อยากกินอะไร เดี๋ยวตามไปดูนะว่ายายอยากกินอะไร เพราะว่ายายเจอ FC ซื้อไปยายก็เลยถามเขายายก็เลยอยากกิน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยเยอะแล้ว เพราะว่าคนเขาเริ่มกลับไปแล้วนะคะ เพลงก็ดังดังนะ FC เพลงก็ดังมาถึงนี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาตลาดคลองถมศีขรภูมินะคะ นี่นะคะ มาว่ายายจะได้อะไรไปกิน มาตามไปดูนะคะ ว่ายายมาซื้ออะไรนะคะไม่ได้เอาผ้าปิดจมูกมาที่ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ FC ฝุ่นฟุ้งเลยหัวก็เพิ่งสระเมื่อเช้าเอง ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยขี้ฝุ่นหลายแถ FC เอ้ยน่ากินจังไก่ทอดก็มีหนังไก่ทอดก็มีนะคะ FC โอ้นี่ไงทุเรียน โลเท่าไหร่จ้าทุเรียน
โอ้โหไม่แพงโลละ 100 บาท
อ้าวคนบ้านเฮาเอง ฮะอันใดที่ว่าแซ่บๆนะ คนบ้านยายเองนั่นนี่
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ฮะบอบตัวนี้โล 104
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
อร่อยยี่เลยเอาไปเบิดเขาไปเบิดแล้ว
เขาบอกยาย โอ้เอาไปเบิดแล้วเหลือแต่แม่งหยัง
กับพ่อท่านครับ
เรามีต้นเฉาก๊วย
บ่ทันเอาดอกครับ
แล้วอันนี้ยังนี่
นะครับออกมาให้ดูด้วย
หมอนทองครับ
บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วย
แล้วอันนี้ล่ะ
แต่ไม่รู้ว่า
หมอนทองหน่วยใหญ่ครับ
เฉาก๊วยนั้น
โลจักบาทอันนี้
โล 140
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นสมุนไพรจีน
แล้วอันนี้ล่ะ
นกกระจิบ
นะครับที่นำเข้าจาก
โลจักบาท 120
โลละ
นะครับ
โอ้
120คือกัน
เรานำเข้าจาก
โอ้ยเนาะมันเป็นนี่หยังคือว่านกกระจิบยายบ่ฮู้จัก
แวะมาดูต้นเฉาก๊วยนะครับ
จ้า
แล้วก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตาม
อันนี้มันสุกแห้งติ
พ่อเอาอันนี้ไปลองด้วยค่ะ
ท้องตลาดนั้น
ลูกหนึ่งอยากกินพันนี้
มันแตกต่างกันยังไง
มันสุกแห้งบ่ลูก
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาดู
มันคือแตกเบิดสุอันเลยนี่
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
เนื้อมันแข็งบ่บัดนี้
ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ
ยายชอบกินนัว
เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับ
อะไรนะแข็งนอกนุ่มในอยากกินแบบนั้นนะแม่
ลดความดันโลหิต แก้กล้ามเนื้อ ข้ออักเสบ
บ่อยากกินแบบเนื้อแข็งไอ้เนื้อเละๆบ่เอา
พอดี
ฮะ
มันไม่ใจสุกพอดี
ประโยชน์ของเฉาก๊วย นะครับ
หืม
สีมัน
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
เอาลูกใต้ไปใส่
เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
อ้าว
และสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับวันนี้นะครับ
อืม
เป็นโอกาสดีนะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่าน
มื้อไหนมื้ออื่นบ่
มือแรกนี่เขามาหอดแล้ว
เฉาก๊วยชากังราว
โอ้มื้อแรกมาฮอดแล้ว
หอดแล้วหอดแล้ว
อันนี้ก็สิไปลงคลิปอยู่เฮือนนี่ไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนนี่
โอเคโอเคไปลงผุนเลยเด้อครับ
ไทยรัฐเที่ยวไปกินไป
ครับ
มันสิได้
นะครับไม่ลองไม่รู้หรือโอท็อปนะครับ
บรรยากาศแน่
อันนี้ก็ได้บรรยากาศคือกันอยู่คลองถม
ครับอยู่นี่บรรยากาศกับลูกค้า
การันตีได้ว่า
อัน
ครับ
เฉาก๊วย
นี้ก็
โอ้ยังงาม
ชากังราวนั้นอร่อย
บ้านยายเด้อค่ะลูกหลานบ้านยายเด้อนี่มาขายอยู่นี่มาตะขายคลองถมนะจ๊ะ
ลอง ลองชิมดูนะครับ ในวันนี้นะครับเราอยากให้ท่านได้กินของอร่อยอร่อยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
FC ได้แล้วของกินยาย คนก็เริ่มเยอะ
เฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยกังราวเป็นพืชสมุนไพรจีน
ได้ทุเรียนแล้วอยากกินทุเรียนก็เลยมาจัดให้เลยนะ FC
ซึ่งมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่ มีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ยางเฉาก๊วยนั้นจะเป็นสีดำนะครับ
ได้แล้วทุเรียนลูกมาเริ่มเลยนะคะ
บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงสีดำ
กินก่อนเดินทาง
ไอ้สีดำๆเนี่ยคือ
ได้กินทุเรียนแล้ว
เป็นยางของเฉาก๊วยนะครับยางของเขาจะเป็นสีดำ
เอ้ยปากซีดแท้พี่น้อง
ของเราถึงแม้แต่หยดเดียวไม่มี
ปากซีดคัก
ผงวุ้นไม่มีนะครับบางคน
มาตลาดคลองถมจ้า
หรือใส่ผงวุ้นนะครับไม่ใช่นะครับไอ้สีดำๆนั้นเป็นสีธรรมชาติ
มาซื้อกับข้าว
เฉาก๊วยนะครับ
แล้วก็ได้ทุเรียนนะคะ FC นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ โอ้คนรอหมึกย่างเยอะเลยนะคะ โอ้อันนี้เข้าคิวรอเลย ยำ เข้าคิวรอเลยนะนี่ ของกินเยอะอยู่นะคะ ก็ มาตลาดนัดคลองถมจ้าผลไม้ก็หลายแต่ยายได้อันนี้แล้วนะคะโอ้อันนี้มีอะไรอ่ะ มีขนมหวานด้วยนะคะ FC อันนี้ก็ไส้กรอกอีสานเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ของกินทุเรียนยายก็ได้แล้วนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงแต่ ขี้ฝุ่นเยอะยายก็เลยรีบออกมา กับข้าวคือยายไม่ได้ซื้อนะ <laughs> เพราะว่า ยายไม่ชอบซื้อ กับข้าวยายมีแกงขี้เหล็กอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปกินแกงขี้เหล็กนะคะ FC นะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วของกินก็คือทุเรียนนี่เองนะคะ ทุเรียนนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ FC ร้าน สานนะคะ ชาบูอีสาน ตลาดนัดคลองถมนะคะ FC ตอนนี้ยายกำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ เดินกลับแล้วจ้า คนก็มาเรื่อยๆเนาะ เพราะอากาศมันร้อนมากลางวันไม่ไหวนะ FC ยายก็เลยดีแล้ว อยู่ติดถนนไปศรีสะเกษไปกรุงเทพนะคะ ข้างหลังยายก็จะไปศรีสะเกษอุบลนะคะ ข้างหน้ายายก็จะไปสุรินทร์นะคะ ไปสุรินทร์ ไปสุรินทร์ไปกรุงเทพได้นะคะ FC รถก็จะเยอะนิดนึงประมาณนี้นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า ถ้าหัวค่ำรถจะเยอะนะคะ FC นู่นฝั่งตรงข้ามก็เป็นชาบูอีสานนะคะ อันนี้ก็จะไปเอารถแล้วนะคะ FC คนก็มาเรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนล กำลังเดินกลับจ้ะ เดินกลับแล้ว กำลังเดินกลับแล้วจ้า นากะ มันนิดหนึ่งนะคะ มันไม่พอ มันไม่พอนะ ปากซีดอีกต่างหาก ปากบ่งาม ไม่ได้ทาลิปสติก ไม่ได้ทาลิปสติกเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อจ้ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า มาถึงรถแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีค่ะ